วันนี้นะคะยุ้ยก็จะมารีวิวเป็นรุ่น Top RS สีแดงคันนี้เลยค่ะ ว่าเปลี่ยนโฉมใหม่ได้อะไรเปลี่ยนบ้างนะคะ เริ่มต้นด้านหน้านะคะ ด้านหน้าก็จะได้กระจังหน้าลายใหม่นะคะ กันชนหน้าใหม่ พร้อมสัญลักษณ์ RS ใหม่ด้วยนะคะ สวยมากๆ สีแดงจะบอกว่าเป็นสีที่โดดเด่นมาก แล้วก็จะมีเฉพาะรุ่น Top RS เท่านั้น ส่วนไฟหน้าค่ะจะเป็นไฟหน้าแบบ Full LED นะคะ ลายล้อ ลายล้อแม็กค่ะ ก็ยังคงเป็นขอบ สิบแปด เหมือนเดิม แต่การดีไซน์ของเขาค่ะ ก็จะเป็นการดีไซน์แบบตัดสีโครเมียมแบบนี้เนาะเพราะเพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ดีไซน์รอบคันค่ะจะมีการตัดสีดำเงาเนาะสวยงามมากๆสำหรับด้านหลังนะคะ จุดเด่นของตัวท็อปก็จะเพิ่มเซ็นเซอร์ สี่ จุดมาให้ ซึ่งมีเฉพาะเกรดท็อปเท่านั้น สมรรถนะเครื่องยนต์ค่ะ ก็ยังคงเป็น หนึ่งจุดห้า อี เอช วี เหมือนเดิม ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ก็มีมาตั้งแต่เกรด อี แอล จนถึง RS เหมือนเดิมค่ะ ด้านหลังนะคะก็สามารถพับเบาะได้มีความอเนกประสงค์มากๆ ก็คือพับได้ หกสิบ สี่สิบ แล้วก็พับได้ทั้งหมด สาม แบบด้วยกันค่ะ อย่างที่บอกเนาะด้านหลังก็จะเพิ่มเซ็นเซอร์ สี่ จุดมาให้ในตัว Top RS ค่ะ มาดูด้านในกันค่ะว่าตัว RS มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ หลักๆที่ยุ้ยเห็นในตอนนี้เลยค่ะ ลูกค้าขาก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ขนาด แปด นิ้ว มีการปรับเปลี่ยนรูปทรงเป็นแบบลอยขึ้นมาคือน่าใช้งานมากๆ รวมถึงฟอนต์ตัวหนังสือต่างๆนะคะ ก็มีการเปลี่ยนใหม่ด้วย รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สาย Android Auto ค่ะ แท่นชาร์จไร้สายตรงนี้ก็มีมาให้อยู่แล้วเนาะตั้งแต่เกรด อี แอล เลยค่ะ เรียกว่าคุ้มมากๆ และอีกหนึ่งจุดสังเกตนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของที่เก็บของตรงนี้ก็จะเพิ่มความกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีจุดชาร์จ ยู เอส บี Type C สอง ตำแหน่ง Type A หนึ่ง ตำแหน่งมาให้ การดีไซน์ตัวท็อปนะคะ จะเห็นได้ว่าด้านในเนี่ยก็จะเดินด้ายตะเข็บสีแดงเนาะแล้วก็แผงประตูคอนโซลต่างๆ จะมีการตัดสีแดงมาให้คุณลูกค้าเลย เทคโนโลยี Honda Sensing ค่ะ ก็ยังคงมีมาในทุกเกรดรุ่นเหมือนเดิมนะคะ ตัวท็อปพิเศษยังไง พิเศษตรงที่หลังคาก็ยังเป็นหลังคา moonroof เหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ และที่สำคัญเลยเนี่ย ตรงนี้ค่ะทุกคนค่ะ ตัวท็อป RS นะคะ ก็จะให้สัญลักษณ์ RS ตรงนี้มาให้ด้วยเนาะ ก็คือดูแบบดูน่าใช้มากยิ่งขึ้น แล้วก็ดูแบบสปอร์ตเพิ่มขึ้นกว่าเดิมอีก และอีกหนึ่งจุดค่ะ ด้านหลังตรงเบาะที่นั่งด้านหลังอะค่ะเขาจะมีการปรับเปลี่ยนเนาะ ปรับเปลี่ยนรูปทรงให้ดูรับกับการนั่ง แล้วก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่านั่งสบายมากยิ่งขึ้นเนาะถือว่าโอเคเลยในรุ่นท็อปค่ะท่านใดที่สนใจนะคะ ให้รีบ Pre-Booking ไว้ก่อนเลยนะ Pre-Booking โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ รับบัตรน้ำมันมูลค่า ห้าพัน บาทไปเลยนะจ๊ะ แล้วก็รีบ pre ก่อนนะ ได้ราคาที่แบบเป็นช่วงโปรโมชั่นแน่นอนค่ะนะจ๊ะ ใครที่สนใจทดลองขับเนาะ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนพบกันค่ะ